พวกเราได้รับการต้อนรับอย่างดีจากท่านเจ้าอาวาสของวัดซีเสียแห่งนี้นำชมสถานที่ต่างๆภายในวัดด้วยตัวท่านเองรวมถึงร่วมสนทนาธรรมและแลกเปลี่ยนของที่ระลึกกันสร้างความประทับใจให้กับคณะของเราเป็นอย่างยิ่งค่ะ วัตถุประสงค์หลักของการมาเยือนวัดซีเสียแห่งนี้ก็คือการได้มานมัสการพระอุณหิสธาตุหรือพระบรมสารีริกธาตุส่วนบนสุดของพระเศียรรวมถึงพระธาตุปาฏิหาริย์อีก10 กว่าองค์ซึ่งถูกอัญเชิญมาประดิษฐานรักษาไว้ในห้องลับมีเจ้าหน้าที่ผลัดเวรคุ้มกันรักษาตลอด 24 ชั่วโมงและไม่อนุญาตให้บันทึกเทปอย่างเด็ดขาดทางรายการจึงใคร่ขอเชิญชวนท่านผู้ชมนมัสการขอพรจากภาพขยายพระอุณหิสธาตุด้านหน้าห้องผ่านการรับชมนะคะ
ที่นี่เป็นวัดชีเสียซื่อนครนันกิง เป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉีรัชกาลฉีอู่ตี้ ประมาณพ.ศ. 900 เศษยุคสมัยเหนือใต้นะครับนั้นเป่ยเฉา โดยอุบาสกหมิงเซิงเศร้าเนี่ย ได้อุทิศบ้านนะฮะอุทิศบริเวณบ้านเป็นที่ที่มาพักอาศัยนะฮะบริเวณภูเขาชีเสียซันเมื่อก่อนเรียกว่าภูเขาเซอร์ซันได้อุทิศบ้านเนี่ยเป็นวัดก็เลยเป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งของประเทศจีนมีอายุพันกว่าปีนะครับตั้งแต่ก่อนราชวงศ์ถังวัดแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดที่มีพระเถระที่สำคัญของนิกายต่างๆทั้งนิกายตรีศาสตร์หรือว่านิกายเซนนะฮะได้มาอยู่ที่นี่นิกายวินัยด้วยอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของชาวเมืองนานกิงปัจจุบันเนี่ยที่นี่เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุส่วนอุสนีสะหรือว่าส่วนกระดูกศีรษะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ขุดเจอในกรุเจดีย์ต้าเป้าเอินซื่อซึ่งเป็นเจดีย์กระเบื้องเคลือบที่ลือชื่อในประวัติศาสตร์นะฮะของโลกปัจจุบันรัฐบาลจีนกำลังบูรณะใหม่จึงขุดเจอพระบรมสารีริกธาตุนะฮะประดิษฐานอยู่ในกรุนะฮะมีสถูปทรงสี่เหลี่ยมนะฮะภาษาจีนเรียกว่าสถูปทรงพระเจ้าอโศกเป็นที่บรรจุองค์พระสารีริกธาตุที่ประดิษฐานที่นี่เนี่ยเป็นพระธาตุอุสนีสะหนึ่งองค์กระดูกศีรษะมีขนาดเล็กมากและมีพระสารีริกธาตุที่เป็นองค์เล็กๆอีกกว่า10องค์บรรจุแยกกันในคนโทแก้วแก้วเจรไนนับว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญที่ปัจจุบันประดิษฐานที่วัดชีเสียแห่งนี้นอกจากนี้ วัดแห่งนี้ยังมีอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระไวโรจนพุทธเจ้ามีบริวารเป็นพระอินทร์และพระพรหมซึ่งแปลกจากวัดอื่นๆวัดจีนที่เราจะเคยเห็นมานอกจากนี้ยังมีเจดีย์หินสูง18เมตรเป็นเจดีย์บรรจุพระสารีริกธาตุเหมือนกันนะฮะสร้างสมัยราชวงศ์เหลียงแต่ปัจจุบันเนี่ยเจดีย์องค์นี้ก็ยังมีความสวยงามของลวดลายแกะสลักสิ่งสำคัญอีกแห่งหนึ่งสุดท้ายก็คือถ้ำพระนะฮะเชียนฝอต้งนะฮะอยู่ด้านหลังวัดตรงเชิงเขามีการแกะสลักเป็นพุทธรูปแล้วก็ลวดลายเทวดากำลังเหาะมาบูชาพระพุทธเจ้าปัจจุบันเนี่ยมีพระพุทธรูปกว่า800องค์ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะนอกจากนี้ทิวทัศน์ของภูเขา ชีเสียซันเนี่ยนะฮะงดงามในช่วงฤดูใบไม้ร่วงในฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยจะแดงทั้งภูเขาด้วยต้นเมเปิลพันธุ์ต่างๆนะฮะเรียกว่าเป็นภูเขาชีเสียเนี่ยแดงด้วยเมเปิลชีเสียตันเฟิงนะครับเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามที่สุดของทิวทัศน์ของบริเวณวัดแห่งนี้ครับ
การได้มีโอกาสมาเยือนวัดซีเสียที่มีทัศนียภาพที่สวยงามได้นมัสการพระบรมสารีริกธาตุรวมถึงพระพุทธรูปและรูปเคารพต่างๆภายในวัดได้สัมผัสถึงอารยธรรมและสถาปัตยกรรมที่มีประวัติกว่า 1,500 ปีล้วนเป็นสิ่งที่สร้างความอภิรมย์และความประทับใจให้กับคณะของเราเป็นอย่างยิ่งรายการระเบียงบุญหวังว่าท่านผู้ชมจะรู้สึกเช่นเดียวกันนะคะ